สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการบันทึกในส่วนของเออคลิปเสียงใน Reels Facebook กันนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในส่วนของเออเสียงนี้ทีหลังกันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรนะครับ มาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับก็เข้ามาในส่วนของคลิป Reels ที่คลิป Reels เสียงคลิป Reels นะครับที่เราชอบกันได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของเอเพลงในคลิป Reels กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของเอหน้าในส่วนของเพลงกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีในส่วนของเอเมนูนะครับที่เขียนว่าบันทึกเพลงกันได้เลยครับ ก็ให้ทำการคลิกส่วนของบันทึกเพลงกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของเออระบบนะครับ ก็จะทำการบันทึกในส่วนของเออคลิปเพลงให้กันนะครับ ก็ในส่วนถ้าบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับก็จะเป็นสีดำๆประมาณนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราได้บันทึกในส่วนของเพลงเก็บไว้แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาดูว่าในส่วนของเอเพลงที่เราบันทึกไว้นะครับ เก็บไว้ที่ไหนกันนะครับ ก็ให้เรามาที่หน้าโปรไฟล์ของเรากันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเรากันแล้ว ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของเพิ่มเติมแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า Reel ที่แสดงใน Pop up กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของ Reel กันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า Reel Reel ของเรากันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าบันทึกไว้กันได้เลยนะครับ ก็เมนูก็จะอยู่ในประมาณนี้นะครับ อยู่บนคลิป Reels ของเรานะครับ ก็ทำการคลิกกันได้เลยครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของเมนูที่บันทึกไว้กันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่สองกันนะครับ ที่เขียนว่าเสียงที่บันทึกไว้กันได้เลยครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของเสียงที่บันทึกไว้กันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาเราก็จะเห็นนะครับในส่วนของเสียงที่เราได้บันทึกไว้เมื่อสักครู่นะครับ ก็จะมาแสดงอยู่ในหน้านี้ทั้งนี้กันนะครับ ก็จะมี ตอนนี้ก็มีแค่ เสียงเดียวนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะกดเข้าไปแล้วก็เอาเสียงนี้ไปใช้กันได้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้ คลิปแนะนำวิธีการบันทึกเสียงที่ชอบในคลิป Reels นะครับ เก็บไว้ใช้ทีหลังก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดี แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็กราบลาและสวัสดีทุกท่านนะครับ